สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ เมื่อจับได้ว่าแฟนนอกใจ หรือคนที่กำลังกังวลว่าแฟนจะนอกใจหรือเปล่า มักจะพยายามคิดหาเหตุผลว่าทำไมเขาถึงมีคนอื่น ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู สี่ เหตุผลที่ทำให้ผู้ชายนอกใจไปหาคนอื่น นำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน ลองไปเช็คดูพร้อมๆกันว่าคู่ของคุณเจอปัญหาเหล่านี้อยู่หรือเปล่า ตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง ผิดที่คุณ เคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับ มือที่สามจะไม่ใช่ปัญหา หากสองมือจับกันไว้แน่นพอ ก่อนจะโทษว่าเป็นความผิดใครคนใดคนหนึ่ง อยากจะให้คุณลองสำรวจความผิดของตัวเองก่อน คุณทำหน้าที่ของคนรักบกพร่องตรงไหนหรือเปล่า ละเลยทำตัวน่ารำคาญ ไม่ดูแลตัวเอง หรืออะไรที่ทำให้แฟนของคุณเลือกที่จะมีคนอื่น เพราะมันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่คนจะนอกใจ แต่ถ้าคุณคิดว่าตัวเองก็เพอร์เฟกต์ในระดับหนึ่งแล้ว ก็คงต้องไปดูเหตุผลอื่นกันต่อครับ ข้อที่สอง การนอกใจเป็นเหมือนเกม ผู้ชายบางคนรู้สึกว่าการนอกใจไม่ต่างอะไรกับเกม การปกปิด หลบซ่อนความลับ เป็นภารกิจที่ท้าทาย ต้องทำให้สำเร็จ มันรู้สึกตื่นเต้น สนุก สร้างสีสันให้กับชีวิตได้ครับ ข้อที่สาม ตามกระแส คบคนพลาญ พาลพาไปหาผิด ก็ไม่ได้จะปัดความรับผิดชอบให้ไปตกที่เพื่อนหรอกนะครับ แต่ว่ามันก็มีส่วนที่จริงอยู่ เวลาผู้ชายรวมกลุ่มกันไปเที่ยว โดยไร้เงาของบรรดาเมียเมียก็จะไปหาความสุขตามประสาผู้ชาย ได้ไปเที่ยว ไปเจอผู้หญิงสวยๆ ของมันล่อตา บวกกับเพื่อนยุ ทำให้เลยเถิดจนนอกใจในที่สุดครับ ข้อที่สี่ เป็นนิสัยแต่กำเนิด โทษใครไม่ได้ ต้องโทษที่ตัวผู้ชายของคุณเองครับ หากคุณก็ดี เพื่อนก็ไม่ได้แย่ แต่เขาก็ยังขวักไขว่ จ้องแต่จะหาทางนอกใจ อันนี้คงเป็นที่นิสัยที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด น่าจะแก้ยาก เพราะมีทั้งความเห็นแก่ตัว ไม่รู้จักพอ และความใจร้ายจริงๆครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ สี่ เหตุผลที่ทำให้ผู้ชายนอกใจไปหาคนอื่น จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา นี่แหละนะ โบราณถึงบอกไว้ มีผัวผิดคิดจนตัวตาย หากไม่อยากต้องมานั่งปวดหัวก่อนคบใคร ก็คงต้องดูให้ดีๆก่อน ว่าเขาคนนี้เจ้าชู้แค่ไหน คบเพื่อนแบบไหน อย่างน้อยๆ ก็จะป้องกันได้ในระดับหนึ่งครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ